โอ้โห ชอบอกชอบใจครับ
อ่ะติดตามคู่นี้ครับ ยังเป็นเกมที่ต้องเดินนะครับซุปเปอร์บอลครับ ต้องเดินอย่างเดียวครับถึงตอนนี้ถอยไม่ได้ครับ ส่วนหลังขาวก็กลัวที่ไหนแหละครับไม่หนีแหละครับปักหลักสาดดำเข้ามาครับหลังขาวหาจังหวะเอาขวาขึ้นมาครับโอ้โหเตะแล้วพับครับจังหวะนี้ของซุปเปอร์บอลครับ
ที่บริเวณหว่างคิ้วนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในจุดอันตรายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเลือดไหลเยอะ
เอาละครับ
เดินต่อ
เดินต่อครับโยนซ้ายครับโยนซ้ายหลังขาวเจอฮุกซ้ายโอ้ โอ้โห โอ้โห สุดๆไปเลยครับ
โอ้
จังหวะตามน้ำนะครับพยายามลุกขึ้นมาครับ
โดนฮุก ฮุกซ้ายโดนฮุกซ้ายโดนฮุกซ้ายครับคุณป๋องครับ
แม่ฮุกซ้ายก่อนครับ
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ครับเนี่ยครับมวยไทยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
มุมนั้นแหละครับ มุมดอกเมื่อสักครู่แหละครับ อ่า ไปโดนกดหัวตีเข่า ตีเนี่ยถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะครับแต่ว่าเสียอาการเยอะครับ เซียนมวยก็เลยแห่ต่อกันไปที่เพชรอู่ทองต่อประมาณสามสิบหนึ่งเลยครับ แข้งซ้ายของเพชรอู่ทองครับอ้าวแข้งซ้ายโต้มาอืมพยายามไล่ให้จนเหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอล มีความหวังอยู่เสมอครับ ถ้าเกิดไม่มีความหวังก็ ก็ ยากที่จะกลับมาชนะคู่ต่อสู้ได้ครับ คือต้องคิดว่าเขาก็เหนื่อยเหมือนกันครับ แหมบทไปเรื่อยครับถ้าเกิดเรายังเหลืออยู่ก็อย่าไปละความพยายามครับซุปเปอร์บอลก็คงคิดอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ากลางอากาศตอนนี้ไหลไปประมาณร้อยหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวแล้วครับ <laughs> ประมาณว่ามันมันมันต้องต่อแพงกว่านั้นแหละครับ แต่ว่าซุปเปอร์บอลไม่สนครับมันเรื่องของราคาต่อรอง หมัดขวาครับ คือร้อยละบาทมีแน่นอนครับ อยู่ที่ความเขี้ยวของท่านต่อครับ แล้วก็ความเขี้ยวของท่านรองด้วยครับ เตะซ้ายไปครับเอาหมัดของซุปเปอร์บอลมาครับถ้าเกิดตีเข่านี่คงจะเสียเวลาเปล่าครับ ต้องหมัดหรือศอกครับถึงจะมีพิษสงให้มีจุดเปลี่ยนเกมได้ครับ ทีมงานก็บอกให้หมัดแล้วก็ศอกครับเอาหุกขวาเอาสับศอกขวาครับเอาหงายท้องครับเอากรรมการนับครับ โอ้โห แม่ ก้นถึงพื้นแล้วก็มือถึงพื้นครับกรรมการนับครับ โอ้ไปพลาดโดนศอกครับ ไปพลาดโดนศอกนะครับดูครับฮุกขวาไปก่อนแต่ว่าฮุกขวาไปแล้วเจอศอกขวาคืนครับจังหวะตัวเองน่ะเสียหลักไปด้วยครับล้มทั้งยืนครับเพชรอู่ทองพอล้มลักษณะแบบนี้ก็กรรมการก็พิจารณาแล้วนะครับเข้ามานับแปดครับ โอ้ยี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับร้อยละบาทนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอย่าว่าแต่ร้อยละบาทเลยครับสองร้อยบาทสามร้อยบาทก็ยังหาคนรองยากนะครับ โอ้ เพชรอู่ทองครับ คือลูกลักษณะแบบนี้มันต้องอืมก็นับแล้วก็ กรรมการก็มองว่าคนจะนับนะฮะ โอ้เป็นไปได้ครับหมัดหมัดมวยมวยครับ ไม่ทราบว่ากองเชียร์ของเพชรอู่ทองแต่งตัวหรือเปล่า มีการขยับขยายซื้อขายหรือเปล่าครับแล้วก็โอ้โห สำเพ็งไม่ครับไม่รู้จะใช้คำพูดไหนต้องมากราบพี่นะครับ ซุปเปอร์บอลครับโอ้โหวันนี้นี่น้องขอเลยครับ โอ้คะแนนออกมาดังนี้นะครับ ชัยยุทธขำนเรศแล้วก็จิรศิลป์ศิลลสกุลนี่ให้ซุปเปอร์บอลชนะ สี่เก้า สี่เจ็ด ครับ